ต่อเลย
เอาละมันเอาละเอา
เอา
เอาละดึงดีๆดึงดีๆ
เอาขาดเอาไม่
เอาดีๆเต๋า กับพี่เอ๋ยเอาดึง
เกิดช่วยกันนะ
เอาละ
ม่วนเนาะ
บอลให้ปุ๊กดู เออ ตายแม่มเต่าไปตัว
โอ้บอกเอาพี่เอ๋ยเอามาแล้ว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 เร็วเร็วเร็ว
ดึงมาดึงมาเต่าดึงมา
เอ๋ย
ดึงดึงดึง โอ้สายแล้วได้แล้ว เร็วเร็ว
เร็วอ่ะเต๋า
สวิง
พี่เอ๋ยช่วยกันลูก
สวิง
มันเป็นปลาหรือมันเป็น ขอนไม้
สวิง สวิง สวิงเหรอ
เอาเร็วเร็วเร็ว
อะไรเนี่ย อะไรเนี่ย
เอามาโชว์โอ้เอาละเดี๋ยว เป็นลง YouTube เอาขึ้นมา
ไปนู่น ไปไหน
เออ1 นาทีละเอา ปลาอะไรครับปลาอะไร
สวยอ่ะ
เอายื้อเอาหมุนมา
ตั้งเบ็ดตั้งเบ็ด
เอาฟังไหม
สวย
สวย
เออดู
ถ่ายรูปมาหน่อย
เต่าถ่ายรูปถ่ายรูปซื้อดึงไว้เต่าลงไปถ่ายรูป
เดี๋ยวไปเดี๋ยวไป
จับปลาไป
โอ้
จับปลาไปเลย โอ้โห โอเคนะพี่เอ๋ยไปพี่เอ๋ยพี่เอ๋ยไปนั่งเลย
ถือ
เออเออ
โอ้ย
โอเค
สายโอ้ตัวให้น้องดึงสาย
เออโอเค
เออเนี่ยเออแต่เรา
โอเคป่ะโอเคได้ละไป
ถ่ายรูปเหมือนเท่นึงเลย